สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราในรายการกฎหมายรอบตัวนะครับ ผมเปล่งศักดิ์ชาระ
และผมจิรวัฒน์ เชื้อจรัสนะครับ พบกันเป็นประจำทาง ซี ที วี นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกฎบัตรกฎหมายในเรื่องที่คุณมีปัญหามีเรื่องขัดข้องหมองใจอย่างเงี้ย
ครับเราก็สามารถที่จะมาสอบถามได้นะครับและที่สำคัญที่สุดกฎหมายรอบตัวนี้ทำให้เราแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆได้
เข้ามาถามเราได้ ครับ ใช่ครับ
เบื้องต้นรู้ขั้นตอนวิธีการแบบไหนนะครับนำมาปรึกษาพวกเราได้นะครับ
ประเด็นเล็กน้อยนี่แหละนะครับคุณผู้ชมมันอาจจะส่งผลให้บานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็ได้นะครับ ยากแก่การแก้ไขด้วย เพราะฉะนั้นมีปัญหาเล็กปัญหาน้อยตรงนี้แหละนะครับ อย่าละเลยมาถามผู้ที่รู้จริงดีกว่า
ครับเพราะว่ากฎหมายเริ่มต้นตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เกิดจนถึงตายวินาทีสุดท้ายนะครับ เกี่ยวข้องกับพวกเราหมด วันนี้มีคำถามอีกแล้วนะครับ
ครับ
อืมซึ่งเป็นคำถามที่ เจอมากในสังคม โดยเฉพาะตามหมู่บ้านตามชุมชนที่มีบ้านติดกัน
ครับ
เรื่องของสุนัขหรือว่าหมาบ้านเรานี่แหละครับ
อือฮึ
อืมไปส่งเสียงดังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมาที่มีจำนวนหลายตัวสุนัขหลายตัว
ครับ
นะครับ ไปอยู่ข้างบ้านของคนที่มีทารกมีคนแก่เห่าหอนตลอดทั้งวันทั้งคืน สร้างความรำคาญให้กับผู้ที่อยู่รอบข้าง
ครับ
อยากจะถามว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้โดยไม่ผิดกฎหมายบ้างครับ
โอ้โห อันนี้นี่น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กๆ มีคนแก่ด้วย เวลากลางค่ำกลางคืน
อืม
ตีสามตีสี่เนี่ยหลับสนิทแล้วก็ต้องตกใจตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเห่าของสุนัขเนี่ยอันนี้ก็น่าเห็นใจ คนที่เป็นเจ้าของสุนัขก็ต้องเห็นใจคนข้างบ้านด้วยไม่ใช่หมายความว่า
ครับ
เอ้ย ผมมีสิทธิ์ที่จะเลี้ยง
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของสุนัขไม่เกี่ยวกับเจ้าของบ้าน
มันอยู่ในบ้านผม
อ่าไม่ได้
อืมแต่เสียงมันออกไปข้างนอก
นี่แหละนะครับ
อืม
คุณเป็นเจ้าของสุนัขคุณต้องดูแลควบคุม แล้วก็ไม่สอไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับคนอื่นด้วย การกระทำเช่นนี้เนี่ยนะครับ มันจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญของคนอื่น มีความผิดนะ
มีความผิดอีกเหรอ
อาจารย์ครับเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะครับก่อความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่น
อืม ครับ
อัตราโทษเนี่ยจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็บอกกล่าวกันตรงนี้
ครับ
แต่ในทางจริงๆเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยทั้งเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็น่าจะคุยกันก่อน
พูดคุยกันก่อนนะ
ใช่ บอกว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยสุนัขตอนนี้เนี่ยไม่ไหวเลยรบกวนเหลือเกิน ทำให้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาจะไปทำงานทำการก็สมาธิไม่มีสติสตังก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะกลางคืนไม่ได้นอน
แต่คน แต่คนที่รักสุนัขนะ เขาก็นะทั้ง
ครับ
ทั้งมูลฝอยขยะมูลฝอยอึขี้หรืออะไรต่างๆของสุนัขเนี่ย
อือฮึ ก็ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้คนอื่นอีก
ถ้าเป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบนะ ก็จะมีการใส่ถุงมือไปเก็บมา แล้วก็มัดทิ้งถังขยะนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในกรณีที่บ้านใกล้เรือนเคียงเราเนี่ยมีสุนัขที่เห่าหอนทำให้เกิดความรำคาญ ก็เหมือนกับทางที่ท่านอาจารย์พูดนะครับ ก็คือพูดคุยกันก่อนเบื้องต้น
ครับ ครับ
คุยกันให้รู้เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนบ้านที่คุยกันรู้เรื่องเนี่ย มันจะไม่มีปัญหาแต่มันมีปัญหาตรงที่หมากัดกันหมาเสียงดังเจ้าของทะเลาะกันนะสิ
ครับ <chuckles> เนี่ยแหละ แล้วมีหลายเรื่องด้วยนะ
มีหลายเรื่อง
มีหลายเคสด้วย อย่างเงี้ยมันก่อความเสียหายนี่ไง
อ่า
อย่างที่เราคุยกันไว้อะว่าเรื่องเล็กๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้
ครับ
พูดคุยกันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุยกันไม่ได้ตกลงไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยสงสัยคงต้องพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นความผิดอาญานะครับ ตำรวจเนี่ยสามารถดำเนินการได้
นี่ครับ
แต่ถ้าหากว่า เอ่อ ตำรวจดำเนินการแล้วก็ยังเห่ายังหอนอยู่อย่างเงี้ยยังยังได้รับความเดือดร้อนอยู่
อืม
อย่างนี้เนี่ยมันเป็นความเสียหายทางแพ่งด้วยนะครับนอกจากผิดทางอาญาแล้วก็ยังผิดทางแพ่ง
อืม
ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น คุณสามารถเรียกค่าเสียหายได้
ครับเราไปทำร้ายฆ่าตีสุนัขก็ไม่ได้นะ
เอาไม่ได้ อย่านะ
เรามีความผิดอีกนะ
อย่าเลยนะ
อ่ามันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมทางบ้านได้ให้ความสำคัญแล้วก็ส่งรายละเอียดส่งข้อมูลคำถามเข้ามาสอบถามพวกเรานะครับมีปัญหาเรื่องกฎหมายกฎหมายรอบตัวให้คำแก้ไขให้คำปรึกษาได้นะครับส่งมาที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งสามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามเลยก็ว่าได้
นี่ครับ ครับ คิดไม่ออกบอกรายการกฎหมายรอบตัวจากเราสองคนนะครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมเปล่งศักดิ์ชาระ
และผมจิรวัฒน์ เชื้อจันทร์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มงคลห่านพะโล้ร้านอาหารที่เปิดให้บริการความอร่อยมายาวนานกว่า สามสิบ ปี กับหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะห่านเป็ด ที่ผ่านกระบวนการทำจนเนื้อนุ่มหอมกลุ่นกลิ่นพะโล้รับประกันความเลิศรสกับเมนูตุ๋นหรือจะหอยจ้อปูก้อน กรอบนอกนุ่มใน รับประกันความอร่อยกับอาหารที่มีให้เลือกกว่า ยี่สิบ ชนิด โดยคุณพิมวดาคณาวุฒิวราวัฒน์หรือซ้อยา ร้านมงคลห่านพะโล้ตั้งอยู่ถนนวชิรปราการเยื้องซอยโปษยานนท์สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ห้า สาม เก้า สาม และ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง เจ็ด สาม อร่อย คุ้มค่า นึกถึงเรา มงคลห่านพะโล้ ความอร่อยคู่ชาวชลบุรี